กุ้งมันกินอิ่มแล้วกุ้งมันออกครับให้มันดมอยู่มันเบิดขึ้นเลย มันอยู่ง่ายกับนี้พี่น้องเพื่อนเขาอยู่ อู้หลังนี่เด็ดหลังนี่เด็ด หลังนี่ไหลยังพี่น้อง สวดบ่ หลังนี่หนักหนักหนักพี่น้องหลังนี่จังเลยเออ หลังนี่จังเลยพี่น้อง โอ้ย สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองไปกูคนคือเก่าครับ พาพี่น้องมายามกุ้งก็แล้วครับมื้อนี้ หมายก็หมายเดิม เพิ่มเติมก็คือกุ้งเริ่มจะหมดแล้วครับคนใส่หลายบด กุ้งเริ่มบ่ถือครับเดี๋ยวไปเบิ่งเขาสิมันคือเขาบ่ครับ ถามเขาเจ้ากันว่าบ่ค่อยถือปะนะ ยัง ยามกุ้งเตี่ย นั่นมีแต่คนมายามกุ้งพี่น้องพุ่น พอเก่าแล้วครับจุ่มกันอยู่พุ่นสองเจ้าครับผม ไปนี่เราอุปกรณ์เขา โอ้อันนี้ท้ายหลายบ่ดีครับเหลียงๆเลย ลงน้องเลยพี่น้อง ไปเลยครับผม หลังแรกครับผม ใส่ลึกเลยครับนี่น้ำเพียงเอิกเลยพี่น้อง เป็นไงบ่ ใส่โฟมพร้อมครับ เงียบ เงียบแท้ หน่อยหนึ่งครับ กุ้งเบิดอีหลีเลย เดี๋ยวใส่ย่างดีครับน้ำลึก ต้องเจอสูตรนี้ครับ ลองลองลองพี่น้อง ต่อไปครับ ที่สองครับ ใส่สิบสองหลังแล้วครับมื้อนี้ เริ่มเบิดแล้วบ่กุ้ง โอ้หลังนี้หลายครับหลังนี้หลาย อือสีนี่แม่ คือนะพี่น้อง โอ้หมานคือเขาครับ กุ้งเขา ไปต่อไปครับ มาได้พูดโทรศัพท์อยู่ตกน้ำพี่น้องย่างกันย่างยาก ที่สามตั้งหนาครับ อุ้ยหลังที่สี่กับผมบกเขา ใส่บกไก่กันมาแล้วครับ เหยื่อก็เป็นอาหารปลาดุกด้วยครับ เหยื่อไม่ผมจะห่อไว้ เหยื่อเก่านี่เดี๋ยวออกไว้ทั้งนอกครับเห็ดละลายน้ำจังหน่อย หลังนี้หนักครับหลังนี้หนัก หนักครับผมอู้ไหล หลังนี้ไหลแล้วครับ คุณ ห่อเหยื่อนี่มันก็ห่อเลยครับห่อแบบกุ้งกินบ่ได้เลยพี่น้อง ผ่านี่หนาตึบเลยครับผ่าหนาตุลำโพงครับ มาแล้วพันตรงหัวแดง เดี๋ยวเวียนนอนมืด ไทยไปทั้ง แสงตะเวนครับ หลังที่สี่ครับ เหยื่อนี่ใหญ่กุ้งมันกินอิ่มหลายพี่น้อง กุ้งมันกินอิ่มแล้วกุ้งมันออกครับให้มันดมอยู่มันเบิดขึ้นเลย มันอยู่งากับนี้พี่น้องเพื่อนเขาอยู่ อู้หลังนี่เด็ดหลังนี่เด็ด หลังนี่หลายยังพี่น้อง สวดบ่ มองนี่ไหมคือจังเลยแต่อืด สามขีดเลยครับนี่หลังนี่ โอ้ ที่โป่งเขาหมุนไปสวย ไปครับผมหมุน อาญาครับ ต่อไปครับ ไปยางเอารถพี่น้อง หลุดกันไปยาวๆครับ วันนี้ก็จะใส่กลับขึ้นไปพุ่นครับ พุ่นละป้มมะขาวเลยพี่น้องเห็นปะ น้ำเขากล้องหรอวะนี่ หลังที่หาครับผม คูณพันตรง ไปหัวหนองครับเพิ่นไกลๆเพิ่น สมือเพิ่นอยู่แถวนี้แหละเพิ่นไปใส่เพิ่นว่าได้ดอกจักเพิ่นใส่ไหนบุ หลังนี้หลังนี้ โอ้หลังนี้ก็หลายอยู่ครับ หลังนี้ก็บ่น้อยนะครับผม จังคือกัน ปึ๊บ คักบ่บัน อาญะครับ ไอ้ผมยาวๆพุ่นอีก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดหลังครับ แม่นบ่ แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองแม่นครับแม่น หลังต่อไปครับ เหยื่อไหมผมใส่น้อยเดียวเลยครับพี่น้อง ประมาณซ้อนหนึ่งครับ ใส่น้อยเดียวมันกินบ่เบิดเด้อเพราะมันกินบ่ได้ครับบ่หยังดอก กำลังเขาก็มีอีกแล้ว ต่อไป เห็นว่าพี่น้องก่อนเงี้ยผมน้อยๆหนึ่ง ใหญ่น้ำผาเลยครับผามันหนา บ่หน่อยครับบ่หน่อย ว่าสิเบิดกับบ่ทันเบิดดอกครับ สองสี่หกหกหลังแล้วครับ นี่อีกหกครับผม โอ้ผ่านตรงยางมาแล้วพี่น้อง ผู้เดียวหน่อยรอปลาเขียวๆครับ ผู้หน่อยไล่เลี้ยวหาผู้เห็น บ้านก็ไปดักปลาไหลลัดฝนแล้วครับพี่น้อง ฝนบ่ตกซ้ำมื้อคืนนี่โอ้ ว่าอย่าว่าคักอยู่ไหม ติดตามคลิปดักปลาไหลนะครับเด้อ เดี๋ยวยามกุ้งนี่เราก็ไปยามปลาไหลอีกครับ ไปเบิ่งเงี้ยสูตรเด็ดเนาะครับเด็ดจักสิเด็ดบ่เด็ดครับ ก็ที่นี่คือฝนบ่ตกเลยพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม กดติดตามกดกระดิ่งแม่งแม่งพร้อมครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปครับผม หลังนี้เฮาว่าจังได ขี้ไข่น้ำขึ้นไหลเลย นี่ บ่เอาสู้ดอก ไป ต่อนี่ก็ได้ อันนี้นักนักนักพี่น้องหลังนี้จังเลยเออ หลังนี้จังงมูครับอย่า เอออันเนี้ย เบิ่งเอารถพี่น้อง อันเนี้ยเลยครับมีแต่กุ้งกับกุ้งเอารถ ต่อไปครับผม หลังมาหันไหมถือก็เดี๋ยววะ รุ่นจะได้มานี่แหละพี่น้อง ลูกค้าก็เริ่มจะเปิดกุ้งแล้วครับ ต่อไปครับ หลังที่แปดครับ เป็นไงหลังนี้จังขึ้นหลังมาหันบ่ใกล้ๆกัน หลังนี้จังอีกแล้ว ไม่ ถือก็ถือแง่พ่อพี่น้อง อายะอีกแล้วหลังมัน นะ เขาเจ้าใส่เขาเจ้าใส่ว่าถือครับเพิ่นว่าเบิ่งสูตรเด้อเพิ่นซื้อมุงมาไหมครับ เพิ่นว่าเบิ่งสูตรเพิ่นว่า ไปเหลืออีก สี่หลังครับ ที่เก่าครับ เป็นไง สามารถโฟมไว้บักหลายว่าฝนสิแห้ง ยันน้ำท่วมเลยดิ หลังนี้หลังนี้ก็จังครับหลังนี้ก็จัง จังฮะเอาไปเฮ็ดหยังเบิดบัดนี้ เลี้ยงว่าพี่น้อง หลังยังจังเลย เพิ่นมาถามเบิ่งสูตรครับ ใส่จังไดก็ถือว่าซั่นว่า ไปครับอีกสามหลังครับ หลังหนึ่ง อีกหลังหนึ่งครับ ปากป้าปักเหย้าอีกหลังหนึ่งครับ ไปครับผมสวยแล้ว อ่ะมองหลังนี้ครับ หลังนี้หลังขวดน้ำมันจะหอมบ่ เบิดกินวะ หลังนี้ก็จังเตือครับเตือบ่ไหลสำคัญ เบิ่งโหลดครับเบิ่งโหลด อายะสินครับ เพิ่นว่า เพิ่นซื้ออยู่ ในอำเภอครับซื้อคือของผมนี่ล่ะหกหู หลังละร้อยกว่าพุ่นนะพี่น้อง ขายแพงกับพูด สั่งเอาเด้อครับเด้อ สั่งเอาในลาซาด้าผมสั่ง หกหลังสองร้อยแปดสิบกว่าบาทครับ เพิ่นซื้อหลังเดียวหลังละร้อยกว่า เอาไปครับ สั่งเอาครับลาซาด้าละ ซื้อน้ำลั่นนั่น ของช้ำแพงครับ เอาเบื้องหลังนี่อยู่กลางป่าว่ามันสีเด็ดเหรอครับ นี่ปลาแหน่เลยพี่น้องดำๆ ว่าจั่งใด จุดน้องเรื่องเลิกตั้งตื่นดอก เด็ดบ่เด็ดเดี๋ยวก็รู้ เด็ดแท้ เด็ดแท้ว่าละตัว ของอะไรเนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ย ไปผมอีกหลังหนึ่ง หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายหมานบ่พี่น้อง น้องมองเลิกมองตื่นอยู่โอ้ขุดแนวใดดอกเอา ยังเอิกแล้วบ่เนี่ยโอ้ ฮะ เนี่ยเพียงหัวเขาโอ้ ไปง่ายๆอีหลีวะ เอาหลังสุดท้ายครับเป็นไง สุดท้ายหมานหรือบ่หมาน แต่นั้นแน่กุ้งคือบ่มีวะ โอ้ จำพวนบ่มีกุ้งพี่น้องเบิ่งเนี่ย ถือปลาไหลเสือครับ โอ้เขาท่าเขาท่า ใส่หมุงยังถือปลาไหลอยู่พี่น้องโอ้ก็บ่ตายหึ แปลกอีหลีวะใส่หลุมน้ำบ่ตายเสือบัดนี้ เอาอยู่หั่นจะออกเด้อ ไปพี่น้องเดี๋ยวขึ้นฟังก่อนหมดแล้วครับ ไปเบิ่ง ยอดเฮาได้หลายปานใด เอาพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งครับเพิ่นซื้อหลังละร้อยนี่แหละ
สามสิบพุ่นอ่ะ
หลังละร้อยสามสิบนะซื้อน้ำตลาดบ้านเฮาครับ ไอ้น้องกุ้งเฮาเนาะ อันเนี้ย ว่ามันจะบ่ถือเกี่ยวเป็นบ่มาใส่อยู่วัน ใส่มือฝนตกบ่ถือได้สูงๆพุ่น ถือหลังละอ้อยเนาะน้ำถือปลาไหลนี่แหละ เอาครับผม มื้อนี้ก็ซ้ำนี้ครับ กล่องมันก็เป็นจังซั่นมัน ปึ๊บ มื้อนี้จัดไปซ้ำนี้แหละครับพี่น้องเพราะหอมปากหอมคอครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปยามปลาไหลต่อครับนี่ติดตามนะครับคลิปต่อไปครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามครับช่องอีสานเขียวครับผม ช่องเก่าช่องเดิมเฮาลงหนองลงถง ผ่านตรงมาแล้วไปครับผมคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้ครับ สวัสดีครับผม